สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว เปิดชื่อใหม่ไทยของ "เช ยอง-ซอก" โค้ชเทควันโดที่จะใช้หลังเปลี่ยนสัญชาติ ยังคงเป็นข่าวที่แฟนนักกีฬาชาวไทยให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องสำหรับการตัดสินใจขอเปลี่ยนสัญชาติ ของโค้ชเช เช ยอง-ซอก หัวหน้าผู้ฝึกสอนเทควันโดทีมชาติไทยที่อยากเป็นคนไทยเต็มตัวและมีความต้องการอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในประเทศไทย ซึ่งที่ผ่านมา มีประเด็นให้พูดถึงตลอดนั่นก็คือการขอสัญชาติไทยที่คาราคาซังมานาน ทั้งจากเรื่องครอบครัวและข้อกฎหมายของทั้งสองชาติที่มีกฎว่าต้องสละสัญชาติเดิมก่อนไม่สามารถถือสองสัญชาติพร้อมกันได้ อย่างไรก็ตามหลังจบภารกิจในการพาทีมเทควันโดไทยคว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวสมาคมกีฬาเทควันโดประเทศไทยได้เตรียมเดินหน้าทำตามความต้องการของโค้ชเชที่อยากถือสัญชาติไทย ล่าสุด ผู้ช่วย ศาสตราจารย์ พิมลศรีวิกรม นายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย ได้เผยว่าหลังจากการกักตัวครบ สิบสี่ วันที่ภูเก็ตโค้ชเชจะขึ้นมากราบสมเด็จธงชัยหรือสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีที่วัดไตรมิตรที่เขานับถือเป็นการส่วนตัวที่ผ่านมาตนได้ให้ท่านตั้งชื่อไทยมาให้กับโค้ชเชเลือกสามชื่อ ซึ่งท้ายสุดหัวหน้าทัพตอมเตะ ทีมชาติไทยได้เลือกชื่อใหม่ที่จะใช้ว่าชัดชัยชเวที่แปลว่าชัยชนะของนักรบโดยชื่อนี้โค้ชเชชื่นชอบเพราะเป็นพยัญชนะตัวเดิมชอช้าง จากคำย่อที่ทุกคนเรียกประจำนั่นคือโค้ชเชนั่นเอง พร้อมกันนี้นายธนาคมจงจิระอธิบดีกรมการปกครองได้เผยว่าทันทีที่สมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยยื่นเรื่องขอสัญชาติไทยให้โค้ชเชหรือมรเช ยอง-ซอกทางกรมการปกครองก็พร้อมพิจารณาโดยด่วนซึ่งไม่น่าติดปัญหาอะไรเนื่องจากเจ้าตัวได้ตัดสินใจสละสัญชาติเกาหลีใต้เรียบร้อยแล้วจึงไม่ขัดตามพระราชบัญญัติสัญชาติพศสองห้าศูนย์แปด รวมทั้งได้สร้างคุณงามความดีให้กับประเทศไทยอย่างยาวนานอีกด้วย หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ